อ่า
นี่
เฮ้ยครูถ่ายมี
ขอจุ๊บ
ครูถ่ายมีม
เฮ้ย สวย
โอ้หลุดแน่เลยเอาใหม่ โอ้เอาใหม่เอาใหม่ ครูครูรังแกฉัน
ครูตัวกระต่ายมันเป็นตัวยังไงอะ
ฮะ
นั่นแหละ ตัวกระต่ายไม่เป็นไง
ครูส่งในกลุ่มห้องได้นะหนูจะไปลง
คือหนูไม่ไหวแล้ว
ครูหนูไม่ไหวแล้วเนาะ
ขอแคปชั่นตึง
คุณหนูยังไม่เริ่มอะไรเลย
แก้มมึงน่าจับจริงนะเนี่ย
ไหนได้ยัง
เฮ้ยขอขอบีบแก้มหน่อยดิเฮ้ยแก้มน่าจับอ่ะซันเดย์
ครูไม่รู้ว่าบ้านนู่นนะครู
อือหือ
กูควายน่ารักไหม
เนี่ยได้มาเลย
แต่ลูกครูกันนี้
เออ โอเคมาเจอนี
มันสนุกไหม่กับการ น่าจะเอาอันที่มันง่ายกว่านี้อ่ะ ครับทำงาน
ไม่เดี๋ยวขอโทษ
ลงไปดิ
นี่
เฮ้ยไม่เต่ากูแม่งหน้ายืดจังวะ
นะครับผลงาน ตอนนี้ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
เป็นได้แค่พี่น้องครับ
แล้วมัน
เป็นแค่พี่น้องครับ
อ๋อ เป็นแค่พี่น้อง
ควาย
โอ้เจ็บจี๊ดเลยดอกเนี้ยไอ้เหี้ยโดนด่า
หวีมันอย่างเงี้ย
ลงไลน์กลุ่มเด้อ
นี่ไหนมิ้นลองหันหน้ามาเทียบไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าคน <laughs> หน้าคนงาน เออ
นี่นะคะ สุนัข
นี่ขอดูรูปหน่อย
ไหนสุนัข
สุนัข
สุนัขอะไรมีเขานะ
อันนี้เต่า อันนี้เต่า
ปั้นเจ้าของค่ะ
อืม
ปั้นเจ้าของ
เจ้าของเจ้าของเหมือนเต่าเหรอครับ
ของ เจ้าของมัน
ครับส่งเลยได้ไหมอ่ะ
ครูอันนี้ปั้นตัวเองนะ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
กินหญ้าทุกวัน
เออเหรอ
ครูหมูมันเป็นตัวยังไงนะ
ฮะ
เอาใหม่ได้ไหม
อะไร
รูปอื่นได้ไหม
หน้ากูหลุดไหมเนี่ย
อันนี้นุ่นปั้นอะไร
ไหนขอดูหน่อย
ก็บอกอยู่ปั้นเจ้าของ
อ๋อ ไหนสิครับ
หมูเด้งครับ
เออ เขียนชื่อได้เลย
เฮ้ย ส่งเลยได้เพื่อน เอ้ากูพังไปแล้วอ่ะ
เลยได้เพื่อน
กูทำควายก่อนนะ
ดูมือดูมือสิ อันนี้นี่
มึงผมก็เพื่อนมาเนี่ย
แห้งหมดแล้วอ่ะ
เออ
อ้าวมึงปั่นปั้น สวยใช่ไหมล่ะ สวยของเพื่อนนี่บอกเลย
นี่ อันนี้คือตัวอะไรครับ
หมาครับ ไม่ใช่หอยนะครู
จีแชทบอกคือเก่าแล้ว
ไม่ต้องรับ ครูมองเป็นหอยอะดีครู
อันนี้คือตัวอะไรครับ
ควาย มันไม่เหมือนตรงไหนอะครู
ครูหนูมีความสุขมาก
สวยมากของไม้อ่ะ
เอาความสุขที่สุด
เออ เฮ้ยไม้อะไรเนี่ยของไม้อะไรเนี่ย
สวยมาก
นกนก
เออ
ตกแล้ว
ไหนไหนดูดิเจ้าของผลงาน นี่เออต้องสมัครเกิดไหนดูดูผลงานสิครับไม่ใช่ผลงาน
ครูเกินเบอร์มากค่ะ มันยังไม่เท่ากันเลยเนี่ย
อ๋อเฮ้ยโอเคสวยอะอืม
เกินเบอร์ไงครู อันนี้คืออะไร
อันนี้นะครับ อันนี้ อันนี้คือตัวอะไรนะตรงเหนือ
เหมือนมีหนอกออกมา
ปั้นมันจะเสร็จแล้วยังไม่รู้เลยว่าคืออะไร
ครูมัน อุ๊ย มันคืออะไรอะพีท
โอ้ยอะไรเข้าตาวะ
อันอันนี้ได้สองอย่างแล้วได้ของไลออนนะนี่วาดลายเต่าอยู่
เกือบเขียนแล้วเกือบเขียนแล้ว
อืมอันนี้อะไรครับ
ตะภาพแมวครับ
ตะภาพแมว
ภาพไหม
นี่นี่ตะภาพแมวเหรอ
เออ
ห่านทำยังไงวะ
แก้มึงสั่งยังเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะเออนี่สวยนะ
สั่งอะไร
เอาตังค์มาคืน
เนี่ย
สั่งแล้ว
กูได้วยไอ้เหี้ย
เจ้าของผลงานไหนลองเอาลอง
คืนแต๊ดอะไร
ลองยกขึ้นมาสิครับ
ไอ้เนาะไอ้เหี้ยตกคนละสิบสามบาทสิบเจ็ดบาทอะไรอย่างเงี้ย
เออสวย
ก็ค่าส่งไอ้เหี้ย ปั้นมา
นี่อันนี้ อันนี้ตัวอะไรครับ
นี่
แมวครับ
แมว
แมว แมวมีงาด้วย
<laughs> มีไง
เกี่ยวไงป่ะ
มีงวงด้วยครับแมวอ่ะ
เออนี่มีเป็นรูปร่างแล้ว นี่อะไรครับตัวอะไรเนี่ย
คุยกันท
นี่ช้าง เจ้าของผลงาน อันนี้หมีไม่เห็นมีหมีเลยครับ
มีหมี
อ๋อหมีได้แต่หัวแล้วตอนนี้ <laughs> ตัวยังไม่มา
คนเป็นยังไง คนปั้นแมว
อันนี้อะไรครับหนูปั้นอะไรเนี่ย
หมี
หมีโอ้เออน่ารัก ตัวนี้แหละครับหมีเหมือนกัน ไม่ชอบแต่หมีเลย
อยากจะลองว่า
เอา
เออ
บ้า
เออ
ไปแล้วเอ๊ะ
อะไรนะ
ต้องเอาใหญ่ไหมอะ
เอ้ยตูดหมู
เหมือนจู่เลยอ่ะ ไม่ปลื้ม
ครับฮิปโปเขาเลี้ยงไว้เอาไปทำหมูเด้งอ่ะ
เออ นี่อะไรครับ เต่า
ไม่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 
กูเหมือนไหม
ใครว่าเต่าวะ
อันนี้อะไรครับ
อูนี่แหละ
ปั้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อันนี้อะไรยีราฟเหรอโอ้สุดยอด
กิโลโครับ
พี่
นี
กูเหมือนไหม
่
งอนครูไม่ชม
อ๋ออันนี้ก็สวยใช่ สวยมากเลย
ขาต้องยาวกว่านี้
อันนี้ตัวอะไรนะหันหันหน้ามาสิ
กิบบี้ครับ
แอนเดอร์หมูเด้งกับแอนเวอร์ชันเต่าครับ
เออดู
หมูเด้งเวอร์ชันเต่าไอ้เหี้ย
นี่ เฮ้ย ฟันสองคนเหรอ
ครูฝั่งฝั่งนู้นมันก๊อปผม
ไม้ไปไหนอ่ะ ไม่
ครับ นี่ส่งมาแล้ว
มึงอ่านโดจินโป๊ะ
มันเข้าเล็บอะดูดิ
เฮ้ย ดูด้วยดิ เอากระดาษมาจากไหนอ่ะ
อันนี้ของใคร
กูเอากระดาษมาจากไหนอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ไม่อยากจอดด้วย
นี่แต่ตรงนี้ดิ
กูน่ารักไหม เฮ้ยมึงดูนี่ดิ
อ๋อ
ของใครวะ
โค้ชกระดาษอยู่ไหนอะ
กระดาษอยู่ตรง ตรงไหนนะมิน
ดิมมึงดู
นี่หมี
เกินเบอร์มากคุณและทุกของหนูอะ
หมวกกระดาษจากไหนวะ
กระดาษอยู่ไหนคนไหนอยู่ไหนนะครับ
นี่กูมีผ้าไหมหนูเช็ดให้
ครูเอากระดาษจากไหนอะ
กระดาษเมื่อกี้อะมินมินเอาไปไว้ไหนอะไว้อะ
โอ้ยเนี่ยกูเขียนตามเฉย
นู่นครับ
กูได้ไหม
ได้
ไอ้เชี่ยสองแผ่นเลยเหรอ
เอ๊ะ อันนี้มีที่นั่งข้างหลังด้วย
อันนี้มากูขอแผ่นหนึ่ง อันนี้มันเปื้อนอะ
อันนี้ของใครครับ
ของหนูครูสวยจึงมาก
อ๋อ
เกินเบอร์ไหมครู
เส้นเบอร์
โอ้ยกิตตินภัทร
อื้อหือ
ครูเนี่ย
ไอตัวนี้ของใครเนี่ย
ตรงปกอะครูดูดิ
ไหน
เนี่ยของหนูตรงปกสุดอะ
ตรงปกเหรอ
ใช่ครูดู
เหมือน
ใช่
มีงวง
เหมือนหน้าคน
ใช่
มี
ทำเหรอ
เหมือนที่อยู่ในมาม่าเลยอะ
เฮ้ย
อะไรวะ
นี่เห็นไหมแล้วพี่น้องกัน
เอ้ยตีมึงไม่
อันนี้มีใครเนี่ยเอาเหลืออีกสองคนนะครับ
คุณดูเก็บรายละเอียดไง
อันนี้เป็ดใช่ไหม
ไม่ดูเหมือนกัน
เห็นมันเป็นอะไรก็อันนั้น
นี่เป็นคู่รักแห่งปีนะครับ ช่วยกันทำอะปั้นดิน นี่ตัวอะไรอ่ะไอ้ลอง
หมูครับ
ลองโชว์หน้าสิเอ้ยเหมือนหนูอยู่ อันนี้ปั้นอ๋อคล้ายๆตัวเองเลยอ่าเราเล่นเราเล่น
อันนี้ของผมเอง
ไหนยกขึ้นสิครับ
อันนี้ของผมเอง
เออสุดยอด
ไม่ใช่ละ
นี่นะครับ เป็นผลงานประติมากรรมของเด็กๆม 2.2 นะครับ ปีการศึกษา 2567 นะครับ ภาคเรียนที่หนึ่ง ครับ ถ่ายภาพรวมอีกที นี่ปิดท้ายด้วยช้างตัวนี้เลยครับ สวยมากเจ้าของผลงาน
คุณหนูอยากดูคะแนน
อะไรนะ อืมผลงานนักเรียนนะครับ ห้อง 2.2 นะครับประติมากรรมแบบลอยตัวนะครับ นี่สวยมากเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปเหมือนรูปหมานะครับสุนัขด้านข้าง อืมนี่เจ้าของผลงานนะครับทำได้สวยมาก แล้วมาพบกับผลงานประติมากรรมในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ.